วันนี้นะคะลิจะมาแนะนำนะคะ รวมถึงมาแกะท่าบอสที่มาพร้อมกับเงื่อนไข Player Level 51 ขึ้นไปนะคะบอสปู่ลาตัวนี้นะคะ เป็นบอสประเภท Summoner นะคะ และเป็นบอสประเภท debuff แล้วก็เป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวมากๆสำหรับการเล่นเป็นทีมในช่วงแรก เพราะว่าบอสตัวนี้นะคะเขาจะมีท่าที่ 1 ก็คือท่าเสกเถาวัลย์ขึ้นมาค่ะทุกคนท่าเสกเถาวัลย์เนี่ยบอสจะสุ่มนะคะว่าจะไปเสกเถาวัลย์ลงเท้าใคร ก็เวลาที่มันจะเสกลงเท้าใครอ่ะเราสามารถมองได้ที่พื้นเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสำหรับสาย DPS เพื่อนที่เป็น DPS อ่ะเขาอาจจะไม่ได้มอง คนที่เห็นเนี่ยค่ะจะเป็น support นะคะ ซึ่ง support เนี่ยเวลามองไว้เนี่ยก็ให้เดินห่างๆเพื่อนคนนั้นไว้แล้วรอเพื่อนคนนั้นโดนเถาวัลย์ขึ้นมาพันเกี่ยวคุมตัว ใครที่โดนเถาวัลย์เขาจะขยับไม่ได้ใช่ไหมอ่ะคนที่เป็น sup เนี่ยนะคะ หรือใครที่เป็น damage แต่เห็นเนี่ยก็ต้องรีบเดินไปตีเถาวัลย์ให้เพื่อน ไม่งั้นนะคะบอสเนี่ยเขาจะเสก เขาจะทำ damage ใส่เพื่อนที่โดนเถาวัลย์ยิงรัวๆๆจนเพื่อนตาย ถ้าเกิดว่าเราช่วยเขาไม่ทันเนาะอ่ะต่อไปท่าต่อไปค่ะท่าเสกลา มีประมาณ2 mechanic นะคะ คือท่าที่1เนี่ยค่ะ ปู่เนี่ยจะเสกหยินหยางขึ้นมาที่พื้นรอบตัวปู่ ใครที่ไปโดนควันหรือเหยียบอยู่ในเขตหยินหยางวงกลมตรงกลางเนี่ยก็จะกลายเป็นลา พอกลายเป็นลาใช่ไหมคะ เราก็จะเกิด debuff ค่ะ แล้วคราวนี้เราจะโดนปู่ตีแรงขึ้นเยอะมากๆเลยทุกคนอ่ะพอเราโดนปู่ตีแรงเยอะขึ้นมากๆเนี่ย ก็ทำให้เราอ่ะอาจจะเจ็บได้นะคะ ก็วิ่งไปห่างๆไกลๆ แล้วก็ให้เพื่อนนะคะคอย fight ปู่ไว้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่เล่นเป็นนะแล้วถ้าเราเป็นลาใช่ไหมเพื่อนก็จะพยายามตีขัดตีอะไรบอสไม่ให้ตีเพื่อนที่เป็นลานั่นเองนะ แล้วแนะนำนะคะ ใครเป็นลา อย่าไปเดินใกล้เพื่อนต้องบอกว่าเราจะควบคุมตัวลาเนี่ยยากพอสมควร แต่ตัวเราก็จะตดใส่เพื่อน ถ้าลาตดใส่ใครอีกฝ่ายก็จะเป็นลาทันทีทุกคน เหมือนเป็นการแพร่เชื้อนะคะ Xmod Hub คืออะไรวัยรุ่น Xmod Hub ก็คือตัวช่วยดีๆ ในการลง mod นะคะ เป็นตัวช่วยดีๆที่พี่ลิบอกทุกคนเสมอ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 เลยว่าพี่ลิใช้มาทุกเกมแล้วนะ เขาเรียกว่าชีวิตดีๆที่ลงตัวนะคะ ด้วย Xmod Hub นะคะ ไม่ได้ขายใช้จริงๆ แล้วก็มีส่วนลดเท่าไหร่ ใส่โค้ด lirin R LIRIN ลดเท่าไหร่ 35%โอ้ว้าว เอาง่ายว่า Xmod Hub มามันเป็นนั่นแหละค่ะ ตัวช่วยดีๆ ที่มันมีเกมที่แปล mod thai ด้วยคลิกเดียวอะ่ะ เยอะมากๆค่ะทุกคนพี่ก็ใช้มาตลอดนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Xmod Hub นะ ภาษาไทยพี่ลิก็ใช้ผ่าน Xmod Hub นี่แหละค่ะ เข้าไปแล้วค้นหาเนาะมันจะมีแปลด้วยคลิกเดียวนะคะ เป็นฟีเจอร์แค่แปลด้วยคลิกเดียวนะ แต่ก็จะมีพวกเรื่องช่วยกราฟิก แล้วก็แผนที่ตอบโต้ แผนที่ตอบโต้อันนี้ก็ละเอียดอยู่นะคะ ก็ลองกดเล่นๆดูก็กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เล่นฟรีไปเลย 2 ชั่วโมง แค่นั้นเอง แค่นั้น แล้วถ้าชอบก็ใส่โค้ดด้วยแค่นั้นเองค่ะ แค่นี้ฝากไว้นะคะ แล้วก็รอเวลาแป๊บเดียวมันเราก็จะกลับเป็นคนพอกลับเป็นคนก็รีบฮิวฮิวฮิวหรือว่าเพื่อนที่รู้ๆเนี่ยเขาก็จะรีบปาวงฮิวให้เราเลยนะ ต่อไปค่ะอีกท่าหนึ่งเป็นท่าที่บอสเนี่ยนะคะ จะเสกทุกคนเลยค่ะ เป็นลา เมื่อเสกเป็นลาแล้วนะคะ ก็จะมีประตูเถาวัลย์ขึ้นมาค่ะเมื่อมีประตูเถาวัลย์ขึ้นมาให้เรารีบมองหาประตูเถาวัลย์นะ เพราะว่าประตูเถาวัลย์นะคะ เขาจะมีฝูงลาออกมา การที่มีฝูงลาออกมาก็คือเป็นเกราะป้องกันของเราที่เกมนี้สร้างให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นลา แล้วเราไม่ยอมวิ่งตามฝูงหรือไม่ยอมเนียนเข้าฝูงนะคะ เราจะโดน damage จากปู่แรงมากๆ โดนประมาณ3ที4ทีก็ตายแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราเดินตามฝูงลาไปจนสุดขอบ map เลยค่ะ และก็ต่อให้เราเดินสุดแล้วเราก็ห้ามหยุดเดิน เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินให้มันขึ้นตรงกลางว่ารวมอยู่ในฝูง เดินให้สัญลักษณ์หัวเลือดเรามันจะขึ้นประมาณว่าอยู่ในฝูงแล้วนะคะ แต่ต้องบอกกันว่าลิลองแล้วนะคะ บางทีต่อให้เราเดินรวมฝูงเนียนฝูงแล้ว แต่ถ้าเราเป็นตัวที่บอสโฟกัสเราก็หลุดไม่ได้นะคะทุกคน ยังไงก็โดนยังไงก็ตาย โอเคไหม ตรงนี้ก็คือลิลองมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะคะ คือบางทีบอสไม่ได้โฟกัสลิเลยลิก็ไม่ตาย ต่อให้ลิเดินไปเดินมา แต่บางทีบอสโฟกัสลิตั้งแต่แรก หรือลิเด่นตั้งแต่แรก หรือลิเข้าฝูงไม่ทันบอสก็ไม่โฟกัสอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความชัวร์นะคะ เดินให้มันอยู่ตรงกลางฝูงไปเลย แล้วก็เดินแอบแอบเพื่อนไว้ แนะนำอย่าไปอยู่ซ้ายและขวานะคะ อยู่ตรงกลางของฝูงลาให้ได้มากที่สุดตรงนี้ เราก็จะรอดค่ะ พอ phase นี้จบเราก็จะกลายเป็นคนนะคะ พอเรากลับกลายเป็นคนปุ๊บใช่ไหมคะ บอสก็จะเริ่มวน phase ค่ะ ก็คือเขาจะเริ่มเสกเพื่อนเราเป็นลา ก็คือเขาจะ mark ใต้เท้าเลยค่ะ คราวนี้เขาก็จะกระโดดใส่ พอเขากระโดดใส่ใช่ไหม ก็จะมีคนที่เป็นลา พอมีคนเป็นลาปุ๊บนะคะ บอสก็จะเปลี่ยน phase เป็น phase ประมาณว่า phase ยกเพื่อนขึ้นฟ้านะคะ ไอ phase ยกเพื่อนขึ้นฟ้าเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นในช่วงจริงๆ ช่วงเลือดบอสเหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็เกิดแล้ว หรือเกือบตายก็เกิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยและความเข้าใจตรงกันเนาะ ใน phase ที่บอสจะสุ่มเพื่อนเป็นลาอะค่ะจำไว้เลยว่ามีโอกาสที่จะยกเพื่อนขึ้นให้จำแบบนี้ไว้ดีกว่านะคะ ให้เรานะคะรีบแปลงร่างเป็นลาสำหรับใครที่ยังไม่แปลงนะ ให้เราวิ่งเข้าวงใหญ่ๆ วงหยินหยางใหญ่ๆ เราก็จะแปลงร่างเป็นลาให้วิ่งมารับเพื่อนก่อนเพื่อนจะตกกระแทกพื้นตาย confirm ตายเลยนะคะ ทุกคนถ้าเราไม่รับเพื่อนถ้าเราไม่รับเพื่อนคือ confirm ตายเลยนะคะ หรือถ้าเราคิดว่าไม่แปลงได้ไหมเราเดินไปรับเพื่อนได้ไหมไม่ได้นะคะลิเคยลองแล้วลิเอาร่างคนไปยืนรอรับก็เพื่อนก็ตายอยู่ดี จากนั้นค่ะมันจะมีอีก phase หนึ่งค่ะ เป็น phase ที่บอสยกตัวเองขึ้นฟ้าค่ะ phase ที่บอสยกตัวเองขึ้นฟ้านะคะ เป็น phase ทำ damage อย่างรุนแรงมากๆค่ะ แต่ว่า phase นี้แนะนำให้ dash หนีได้หรือวิ่งไปเรื่อยๆ ได้ แต่ก็แนะนำว่าให้ parry ไปเลยจะดีกว่าค่ะ ว่า parry เลยก็เลือดจะไม่ลดแล้วก็ไม่โดน damage เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณหลบไหว stamina คุณเยอะ คุณก็ dash ทิ้ง คุณก็ dash ออกหรือว่าวิ่งหนีออกก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นลิเล่นอย่างเงี้ยลิก็จะ parry นะคะอ่ะต่อไปค่ะ บางครั้งบอสก็จะเสกลาในจินตนาการออกมา ลาในจินตนาการตัวนี้จะไม่ได้วิ่งออก map เหมือนฝูงลาตอนแรก จะเป็นลาตัวใหญ่ ๆ ที่วิ่งอยู่ในวงของบอสนะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราตีน้องแล้วก็แนะนำว่าอย่าไปอยู่ข้างหลังลา ไม่ว่าลาตัวไหนจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลาเพื่อนหรือว่าลาเสก อย่าไปอยู่ข้างหลังนาง บางทีเราอาจจะโดนตดจากนางแล้วเราก็จะกลายเป็นลาก็ได้ คือเอาง่ายๆว่าการเป็นลาเกมนี้คือกลายร่างได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้คิดง่าย ๆว่าโอเค ไม่ต้องไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าไว้ ตีข้างหน้าไว้นะคะบอสก็จะเปลี่ยน phase วนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือบอสตัวนี้จะโฟกัสตีเพื่อนที่โดนจับหรือโดนเสกเป็นสำคัญให้จำคำนี้ไว้เนาะแล้วก็คอยมองพื้นด้วยนะคะ ว่าพื้นวงใหญ่ๆก็คือพื้นหยินยางเนี่ยอย่าไปเหยียบไม่งั้นเราจะกลายเป็นลานะคะ แต่พื้นวงเล็กๆนะคะ พื้นวงเล็กๆที่ยกเพื่อนขึ้นฟ้า เราต้องกลายเป็นลาเข้าไปรับเพื่อนให้จำแบบนี้ไว้สำหรับบอส phase นี้นะทุกคนไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่นี้ส่วนบอสเจนะคะบอสเจจะมาพร้อมกับนกไฟบอสตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบอสที่จัดการตัวบอสง่ายมากๆค่ะทุกคนบอสไม่มีอะไรเลยค่ะ ตัวบอสไม่มีอะไรเลยบอสนี่ยืนเป็นหุ่นให้เราตืบเลย แต่ว่าความปวดหัวมันอยู่ที่การ summon ของนกไฟกับถังระเบิดในเกมนี้ค่ะบอสนะคะค่อนข้างที่จะอึดค่ะ เอาบอสอึดมาสู้เลยค่ะสำหรับ map นี้คือบอสจะอึดมาก ความปวดหัวมาในรูปแบบเงื่อนไขของถังระเบิดและตัวนกไฟค่ะ ช่วงแรกถ้าเราไปตีบอสนะคะ กลางจอเนี่ยก็จะขึ้นคำว่ามีถังระเบิดมาแล้ว หรือว่าหลบหน้ากระหาที่หลบเดี๋ยวจะมีถังระเบิดอะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาเตือนตลอด แต่เราไม่ต้องไปมองนะคะ ถ้าเรามัวแต่มองเนี่ยเราอาจจะตุยเย่โดนระเบิดตู้หุ่มได้นะคะ วิธีง่ายๆให้เรามองด้วยการปาดตานะคะ ทุกคนคุยกับเพื่อนให้เรียบร้อยว่าใครจะเป็นฝ่ายที่จะจัดการปัญหาการยกถัง เพราะว่าเกมนี้นะมันบังคับให้เราต้องวางถังห่างกันนะคะห้ามมีคำว่าคูณ อันนี้ลิจะสอนให้ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะ เมื่อไหร่ที่ถังมันขึ้นหน้าจอขึ้นว่าคูณ แปลว่าจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่กว่าปกติจำไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดไม่ขึ้น ไม่มีถังไม่มีอะไรเลย ต่อให้ทั้งเรือมีแต่ถังก็ตามนะคะ แต่ไม่ขึ้นคูณ ยังไงเสียระเบิดก็ไม่รุนแรงคิดแค่นี้ค่ะสำหรับเกมนี้ลิมองว่าต้องช่วยกันมองนะคะ มันจะมี phase ที่ว่าบอสนะคะเสกพื้นสีทองใต้เท้า 3 คน ก็คือการชี้เป้าของบอสค่ะ มันจะให้นกไฟยิง เพราะฉะนั้นแล้วใครได้รับ mark ใต้เท้าสีทองนะ ให้เรานะคะรีบวิ่งไปเคลียร์ถังที่อยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกลๆหรือไม่เคลียร์ก็ได้แล้วแต่นะคะ ได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำว่าเคลียร์ถังดีกว่าเผื่อว่า phase หลังๆนะคะ เราจะได้วิ่งอุ้มถังไม่เหนื่อยเนาะนอกจาก phase นี้นะคะ จะมีอีก phase หนึ่งค่ะ ซึ่งเกิดไม่ค่อยบ่อย มันจะเป็น phase ที่เจ้านกไฟค่ะ จะมา mark เส้นทางเอง มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะทุกคนปกติเป็นวงกลมใช่ไหมคราวนี้มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นกไฟจะมาทำ field damage เองค่ะ ซึ่งเราก็มีหน้าที่แค่เดินออกจากพื้นสีเหลืองสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนั้นออกไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นวงเล็บไว้วงใหญ่ ๆนะคะ ว่าอย่าให้มีถังระเบิดคูณ 2 ขึ้นไปเด็ดขาด ห้ามให้หน้าจอมีกี่คูณเลยจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีคูณ แรงระเบิดมันจะกว้างขึ้น พอกว้างขึ้นเพื่อนบางคนที่เลือดน้อยๆ ก็อาจจะตุยออกไปได้ แล้วก็บอสคู่นี้มีเงื่อนไขในการชุบแค่ตาละ 5 ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเท่ากับว่าเราต้องดูแลกันอย่างดีเลยนะคะทุกคน ต่อไปค่ะจะเป็น phase ปล่อยถังลงมาเยอะๆ การปล่อยถังลงมาเยอะๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ field สีเหลืองที่ชื่อว่าทะเลแดงนะคะ ไอ้ field เนี้ยก็คือบอสนกเนี่ยค่ะ มันจะทำ damage ระเบิดตุ้ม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 เป็นวงกว้างเป็นคลื่นเลยค่ะทุกคนก็คือเต็มบริเวณที่เรายืนอยู่เลยทุกคน แล้วจะปล่อยถังลงมาจำนวนมากใน phase เนี้ยค่ะทุกคนหน้าจอมันจะขึ้นอย่างแน่นอนว่าคูณ4คูณ5คูณ6ถ้าเกิดว่าในแมตช์นั้นไม่มีใครช่วยกันเคลียร์ถังอะนะหมายถึงแบบที่เท้าใครไม่ช่วยกันเคลียร์ถังอะค่ะมันจะมีถังยุบยิบยุบยิบเนี่ยวางเต็ม field ไปหมดเลยใน phase ทะเลแดงเนี่ยนะคะ ก็จะมีถังคูณขึ้นมาเยอะมากๆ หน้าที่ตรงนี้มีอย่างเดียวค่ะ คือหน้าที่ตรงนี้ค่ะมีอย่างเดียวคือใจเย็นๆและมีสติ ก็คือใครที่เป็น DPS ก็ fight ไป ใครที่ออกมาช่วย sup ได้ คือถ้าเห็นว่าคูณ 4 ขึ้นมาเนี่ย ให้รับรู้เลยค่ะว่าคนคนเดียวไม่สามารถอุ้มถังได้ ยกตัวอย่างตอนนี้เล่นเนาะลีก็จะบอกว่าเดี๋ยวลีทำเองเดี๋ยวลีทำเอง fight กันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเหล่าเพื่อนๆน้องๆพี่ๆในกิลเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ้าวพอ4คนเนี่ยไม่และลีไม่ทันแน่นอน เขาก็จะวิ่งปลีกออกมาช่วยกัน ดึงถัง4ถังเนี่ยให้ห่างจากกัน แค่นี้ค่ะ พอคูณ4คูณ5คูณ6พอมันหายไปจากหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ ให้เรานะคะ วิ่งไปทางขวาขวามือที่ว่าคือขวามือให้นับจากตอนที่เราสตาร์ทบอส map นี้นะคะ จากนั้นนะคะ พอนกมันจะระเบิดตุ้ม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 ถังอื่นๆก็ตามนะคะ ต่อให้อยู่ใน field ทะเล แต่มันไม่คูณบอกเลยว่ายังไงเราก็ไม่ตาย จังหวะที่อยู่ขวาเรือค่ะ ก็ให้ยืนฮิวสู้ก็ได้ หรือให้เรากระโดดขึ้นฟ้าก็ได้ค่ะ แต่ก็คือไม่ตายแน่นอนนะคะ ถ้ามันไม่คูณนะ เน้นย้ำถ้ามันไม่ขึ้นคูณ แต่ถ้าขึ้นคูณ แม้กระทั่งคูณ2รีบอกเลยว่า field ทะเลแดง ยังไงเราก็เจ็บปางตายค่ะทุกคน หรือบางคนเลือดน้อยๆอยู่แล้ว แล้วไม่ได้รับการฮิวที่เต็มหลอดก็มีโอกาสตายได้เหมือนกัน แม้กระทั่งคูณ 2 ใน map field ทะเลแดงนะ ต่อไปค่ะอีก moveset หนึ่งคือเป็น field นกระเบิดตัวเองไอ field นกระเบิดตัวเองเนี่ยทุกคนมันค่อนข้างเป็น field ที่น่าปวดหัวนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะตีนก คุณก็ต้องไปตีกันทั้งหมดนะคะ ตีนกให้ตายไปเลยก่อนระเบิด แต่ถ้าเกิดว่ามีคนตีน้อยแล้วทำ damage ช้า นกมีเวลาระเบิดตัวเองมากขึ้นบอสก็มาตีคุณอีกนะคะแนะนำว่าให้ทิ้งนกที่กำลังระเบิดตัวเองหนีไปสุด map หรือให้อยู่ห่างถังก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้ทุกคำที่พูดไปนะคะให้นำถังระเบิดออกห่างกันห้ามมีคูณ2นะคะอันนี้ย้ำรอบที่338เพราะว่าการที่มีถังคูณนะคะสำหรับบอสตัวนี้นะคะทำ damage แทบปางตายได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าบอสจะทำ moveset อะไรห้ามให้ขึ้นคูณบนหน้าจอเลยเด็ดขาดนะคะทุกคนถ้าขึ้นคูณแม้แต่นิดเดียวหันมองเลยค่ะว่าคูณตรงไหนแล้วเอาออกไปให้มันห่างกันแค่นี้จบค่ะอีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าใหญ่ของบอสนะคะคือเมื่อบอสใกล้ตายนะคะบอสจะมีการปั่นโล่ขึ้นมารอบตัวเองไอ้โล่นี้นะคะบนกลางจอมันจะขึ้นคำว่าให้รีบเบรกโล่ของบอสซะนะคะตรงนี้ทุกคนต้องรีบช่วยกันนะคะช่วยกันให้ได้มากที่สุดแล้วเบรกโล่บอสให้แตกไวที่สุดไม่งั้นพอบอสระเบิดตัวเองก็คือตายยก field อยู่ดีคือลีอ่ะไม่ชัวร์แน่ๆหรอกว่าตายหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่ลีเล่นนะคะเพื่อนในตี้เนี่ยตีโล่บอสแตกทุกครั้งแต่มันจะมีอยู่2ครั้งค่ะที่ damage ไม่พอแล้วโล่บอสไม่แตกแล้วจู่ๆเราก็โดนระเบิดตุ้มแล้วเราตายเลยซึ่งในตอนนั้นถังไม่มีคูณ2เลยแปลว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าเราเบรกโล่บอสไม่ทันอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อบางคนไม่เคยเจอไงบอกไว้ก่อนจะได้ไม่สงสัยนะคะอีก phase หนึ่งค่ะอีก phase หนึ่งอันนี้เป็น phase ที่ถ้าทุกคนไม่สุดจริงๆก็จะไม่เจอนะคะคือ phase จบเกมของบอสค่ะเมื่อเลือดบอสอยู่ประมาณ 10% นะคะทุกคนคือมันน้อยมากติ่งน้อยๆมากๆอะค่ะจู่ๆนะคะถังระเบิดแบบนับมากกว่า6ถังอะค่ะมันจะลงมาทีเดียวดังตุ้ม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 เต็มเรือไปหมดเลยนะคะตรงนี้ค่ะมันจะเป็น phase วัดใจ player ละมันจะขึ้นทีเดียวคูณ8เลยค่ะทุกคนหลอนมากใน phase สุดท้ายนี้นะคะคือมันจะเป็น phase วัดใจว่าคุณจะวิ่งออกไปยกถังไหมหรือคุณจะลุมให้บอสตายเลยถ้าเกิดบอสไม่ตายถังทั้งหมดคุณยกไม่ทันแน่นอนค่ะระเบิดตุ้มแต่ถ้าเกิดว่าใน phase นั้นมีคนวิ่งออกไปยกถังพร้อมกันทั้งหมดเลยทั้งหมดแบบทั้งหมดจริงๆแล้วมันรอดก็รอดนะก็จะสู้กันต่อไอ phase สุดท้ายที่บอสเลือดเหลือนิดเดียวเนี่ยแล้วมัน spawn ถังมาเยอะๆเนี่ยให้ทุกคนนะคะกัดฟันรีด damage สุดทุกอย่างยัดให้หมดให้บอสตายให้ทันก่อนถังระเบิดจะคุ้มค่าและจะดีที่สุดค่ะทุกคนไม่งั้นสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดจะเป็นศูนย์ทันทีโอเคค่ะแล้วก็บางทีอาวุธบอสอาจจะมีสีมีแสงมีไฟอะไรเงี้ยก็ล่อให้บอสไปตีธงตีถังอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าลีพูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่าใช้คำศัพท์ตรงไหนผิดหรือว่าอ่านผิดอะไรผิดอีกนะคะก็ขออภัยด้วยค่ะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว